สวัสดีครับ พบกับผมประพล ว่องวัฒนพันธ์ในรายการพูดจาภาษาพระคำ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ในวันนี้อยากจะพาพี่น้องมาเรียนรู้ในเรื่องพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด พี่น้องครับ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อมาก พระเจ้าทรงรักเรา และพระองค์ทรงเตรียมสิ่งดีสำหรับผู้รับใช้ของพระองค์นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้รับใช้หรือเป็นสาวกในระดับใดก็ตาม พระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่ดีไว้สำหรับทุกคนนะครับ ด้วยความรักของพระองค์ ในพระธรรมฮิบรูบทที่หกข้อที่สิบนะครับ ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะทรงลืมการงานของท่านทั้งหลาย ที่ได้ทรงกระทำเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ คือการรับใช้ธรรมิกชนอยู่นั้น พระเจ้าทรงเป็นพ่อที่รักเรา เมื่อเรารับใช้พระองค์ เมื่อเราทำงานให้กับพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นให้สำหรับลูกๆของพระองค์ในการรับใช้ ถ้าเรามีใจปรารถนาที่จะทำพันธกิจของพระองค์ พี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับ ให้เราเชื่อมั่นในพระเจ้า และพระเจ้าจะเตรียมอุปกรณ์ในการประกาศทำพันธกิจของพระองค์ให้กับท่าน หากพี่น้องมีหัวใจที่จะถวายให้กับพระเจ้า พี่น้องครับไม่ต้องกลัวนะครับ อนาคตว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราหรือไม่ ไม่ต้องกลัวนะครับ พระเจ้าจะเลี้ยงดูเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ หากท่านปรารถนาจะรับใช้ในด้านใด ท่านไม่ต้องเทียบความสามารถระหว่างคนอื่นกับท่านนะครับ ขอให้ท่านตั้งใจรับใช้ในสิ่งที่ท่านมีความสามารถ นั่นเขาเรียกว่าเป็นของประทานที่พระเจ้าให้กับเรา ให้เราอย่าดูหมิ่นของประทานความสามารถที่พระเจ้าให้กับเรา ขอให้เราทำเต็มที่ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่ชอบบริการ ก็ขอให้เราทำเต็มที่ในการบริการ พระเจ้าจะอวยพรให้เรามีความชื่นชมยินดี และพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่เป็นบำเหน็จรางวัลให้กับเรา หากเรารับใช้ในด้านดนตรี ด้านการนมัสการ ก็ขอให้เราทำอย่างเต็มที่ หากเราถูกเรียกให้รับใช้ในด้านการสอน การเทศนา ก็ขอให้เราได้แบ่งปันและสอนอย่างเต็มที่ หากเราได้ถูกเรียกให้ทำในด้านอาหาร ก็ขอให้เรารับใช้อย่างเต็มที่ นั่นคือของประทานที่พระเจ้าทรงเตรียมให้กับท่าน ยังมีของประทานอีกมากมายนะครับ ที่เราควรจะนำออกมาในการรับใช้ และให้เราเชื่อนะครับว่าพระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด อย่างที่พระคำในฮิบรูบทที่หกข้อที่สิบได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าไม่เคยลืมการงานที่เราทั้งหลายได้กระทำเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ว่าเรารับใช้ในสิ่งเล็กน้อย เราอาจจะอยู่เบื้องหลัง หรือว่าเราอาจจะไม่มีชื่อเสียงอย่างที่หลายคนได้มีชื่อเสียงและปรากฏอยู่ต่อหน้าคนอื่นไม่ต้องกลัวนะครับ พระเจ้าจะให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของท่าน พระเจ้าจะประทานพระพรที่ซ่อนอยู่ให้กับทุกคนที่สัตย์ซื่อ แม้ว่าคนเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม แต่พระเจ้าทรงเห็นครับ พระเจ้าจะไม่ลืมการงานที่ท่านทั้งหลายได้กระทำเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ